สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเรามาเรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีเพิ่มมูลค่าแล้วก็ทรัพย์สินทางปัญญานะคะ เรามาเริ่มเรื่องแรกกันเลยนะคะ เรื่องแรกนะคะ เทคโนโลยีเพิ่มมูลค่าคือการนำเทคโนโลยีค่ะมาเพิ่มมูลค่าให้สิ่งต่างๆนะ เพิ่มมูลค่าด้วยวิธีใดอ่ะนักเรียนมาดู มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ วิธีนะคะ วิธีแรกคือการปรับปรุงรูปลักษณ์ ปรับปรุงรูปลักษณ์ของผลิตภัณฑ์หรือบริการต่างๆนะคะ อย่างเช่นสมมตินักเรียนทำขายรองเท้าสมมติขายรองเท้าเนาะ นักเรียนก็ปรับปรุงรูปลักษณ์ให้รองเท้าเนี่ย มีลักษณะคือรูปแบบรองเท้าที่เราใช้อยู่อยู่ทุกวันอ่ะมันจะมีรูปแบบที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ ถ้าเรียนปรับปรุงให้ดูน่าสนใจอะไรพวกนี้ค่ะ ก็จะสามารถเพิ่มมูลค่าให้ให้รองเท้าเราได้นะคะ วิธีที่สองนะคะ ปรับปรุงให้ผลิตภัณฑ์มีหน้าที่ใช้สอยเพิ่มขึ้นอ่ะมีหน้าที่ใช้สอยเพิ่มขึ้นคือยังไง คือปกติเนี่ย ผลิตภัณฑ์หนึ่งใดๆเนี่ยมีหน้าที่หนึ่งอย่าง ถ้าเรียนทำให้ผลิตภัณฑ์นั้นๆมีหน้าที่สองอย่าง สามอย่าง สี่อย่าง ตัวนี้ค่ะ ก็จะสามารถเพิ่มมูลค่าให้สินค้านั้นๆได้นะ อย่างเช่นรองเท้าอ่ะสมมติรองเท้าถ้าครูขายทำขายปกติขายได้คู่ละพันสมมตินะ อ่ะ ทีเนี้ยครูไปทำว่าอ่ะ รองเท้าหน้าที่ของรองเท้าคือใช้สำหรับเดินใช่ไหมคะ ครูไปปรับปรุงให้ รองเท้าเนี่ย บินได้ ครูไปตั้งโปรแกรม ใส่ในรองเท้า ให้รองเท้าสามารถบินได้นะคะ จากที่ครูจะขายได้ หนึ่งพัน ครูอาจจะขายได้เป็นหมื่นใช่ไหมคะ ไปทำให้รองเท้าบินได้อะไรเงี้ย คือการเพิ่มมูลค่าให้รองเท้าหรือ ในปัจจุบัน นาฬิกา แต่ก่อนนาฬิกาคือดูเวลาอย่างเดียวใช่ไหมคะ ตอนนี้มี Apple Watch มีนาฬิกาที่แบบ เอ่อ ดูเวลาได้ โทรได้ เอ่อ ดู วัดก้าวเดินได้ วัดการเต้นของหัวใจได้ อะไรพวกเนี้ย ราคาเขาก็จะสูงขึ้นนะ ตัวเนี้ยเห็นไหม ไอ้สิ่งพวกเนี้ยเป็นการใช้เทคโนโลยี เทคโนโลยีเพื่อมามาเพิ่มมูลค่านะคะ ข้อสองนี่คือทำให้มีหน้าที่ใช้สอยเพิ่มขึ้น ข้อสาม การได้รับมาตรฐาน มาตรฐานรับรองผลิตภัณฑ์ ถ้าเกิดว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ย มีการได้รับรับรองมาตรฐาน ผู้บริโภคค่ะ ก็จะมั่นใจว่าผลิตภัณฑ์นั้นๆเนี่ย เขาเรียกว่าน่าเชื่อถือ ผลิตภัณฑ์นั้นๆปลอดภัย นะคะ อย่างเช่น ยาก็จะมีอย.ใช่ไหมคะ มีอย.รับรอง ยาถึงจะปลอดภัย อาหาร ก็จะมี มี อะไรรับรองว่าอาหารตรงเนี้ย มีการผลิตโดยสุขถูกสุขลักษณะอะไรแบบนี้นะคะ หรือการผลิตเสื้อผ้าผลิตรองเท้าผลิตอะไรต่างๆค่ะ เขาจะมีวิธีการรับรองของผลิตภัณฑ์แต่ละตัว ว่ากระบวนการ รองเท้าตัวนี้ผลิตได้ถูกต้องอ่ะสามารถใช้งานได้จริงนะคะ อะไรพวกนี้นะคะ ถ้ามีมาตรฐานรับรองราคาสินค้าเราเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นขึ้นได้นะคะ สี่ วิธีการที่สี่นะคะ เปลี่ยนสถานที่ค่ะ เปลี่ยนสถานที่ขายหรือเปลี่ยนช่องทางการจำหน่าย จากปกติเราขายข้างถนน เราอยากอัพราคา เราก็อาจจะเข้าไปขายในปกติขายอยู่ถนนที่ไม่ค่อยมีคน ขายไม่ค่อยได้ถูกไหมคะ แล้วก็เปลี่ยนไปขายในสถานที่ที่มีคน ที่มีลูกค้าเยอะๆ อ่ะ อันนี้ก็จะขายได้ แล้วก็อีกทางหนึ่งคือเปลี่ยนช่องทางการจำหน่าย ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ เพิ่มช่องทางการจำหน่าย อย่างเช่นปกติถ้าหนูขาย ขายหน้าร้านเนาะ นักเรียนขายหน้าร้าน แล้วเราเปลี่ยนเป็นขายออนไลน์หลายๆช่องทาง ตัวนี้ก็จะช่วยในการเพิ่มมูลค่าเทคโนโลยีเราได้นะคะ อันนี้คือสี่อัน สี่ข้อ สี่อย่างนะคะ ที่สามารถช่วยเพิ่มมูลค่าเทคโนโลยีเราได้นะคะ เวลาเรียนจะทำธุรกิจนักเรียนก็สามารถใช้หลักการตัวนี้นะคะ ในการเพิ่มมูลค่าให้ผลิตภัณฑ์หรือสินค้าได้นะคะ ต่อไปค่ะ ทรัพย์สินทางปัญญา ทรัพย์สินทางปัญญาคืออะไร เนื่องมาจากข้างบนเลย การเพิ่มมูลค่าเทคโนโลยีใช่ไหมคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์สินค้าอะไรต่างๆนานา เราเรียกว่า อ่า เขาจะจัดเป็นทรัพย์สินทางปัญญานะคะ แต่จะเป็นด้านใด อ่า เรียนมาดู มาดูความหมายก่อนอันดับแรก ทรัพย์สินทางปัญญา หมายถึงอะไร หมายถึงผลงานที่เกิดจากความคิดสร้างสรรค์ค่ะ การประดิษฐ์คิดค้นของผู้สร้างนะ ประดิษฐ์คิดค้นสิ่งต่างๆขึ้นมา เหมือนที่ เอ่อ มีข่าวนักเรียนช่างที่ประดิษฐ์ อ่า ที่ตรวจวัดความสุขของความทุเรียนนะคะ ตัวนั้นก็เราเรียกว่าเป็นทรัพย์สินทางปัญญานะคะ ไปจดเป็นทรัพย์สินทางปัญญาได้นะคะ ซึ่งตัวทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ หนึ่งคือทรัพย์สินทางอุตสาหกรรม แล้วก็สองคือลิขสิทธิ์ อ่ะ เรามาดูประเภทแรก ประเภททรัพย์สินทางอุตสาหกรรมนะคะ ทรัพย์สินทางอุตสาหกรรม หนึ่งคือสิทธิบัตรค่ะ อันหนึ่ง หนึ่งคือสิทธิบัตรนะคะ สิทธิบัตรคืออะไร สิทธิบัตรคือเอกสารคุ้มครองผลงาน คุ้มครองผลงานยังไง คือคุ้มครองไม่ให้คนอื่นลอกเลียนแบบนะคะ โดยแบ่งเป็นสองประเภทค่ะ คือผลงานที่เป็นการประดิษฐ์ การประดิษฐ์ นะคะ แล้วก็ผลงานที่เป็นการออกแบบผลิตภัณฑ์ค่ะ อืม นะคะ เป็นหนังสือคุ้มครอง จะมีระยะเวลาคุ้มครองเนี่ย ยี่สิบ ปีค่ะ ยี่สิบ ปี นะคะ โดยสิ่งประดิษฐ์พวกนี้จะต้องเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่แปลกใหม่นะคะ ไม่ ไม่เคยเผยแพร่ออกสาธารณะ เป็นสิ่งที่ประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่ที่ไม่มีเผยแพร่มีความแตกต่างนะคะ มีความแตกต่างจากสิ่งเดิม แล้วก็ยังไม่เคยเผยแพร่ออกมาสู่สาธารณะนะคะ ต่อมาค่ะ อนุสิทธิบัตร อนุสิทธิบัตรก็เป็นความคุ้มครองเหมือนกันค่ะ เป็นหนังสือเอกสารแสดงความคุ้มครองเหมือนกัน แต่ว่าอนุสิทธิบัตรเนี่ยจะคุ้มครองอยู่ประเภทเดียวนะคะ ก็คือประเภทการประดิษฐ์ค่ะ อืม ประเภทเดียวกัน การประดิษฐ์นะคะ จะไม่ ไม่ ไม่รวมถึงการออกแบบผลิตภัณฑ์ จะพูดถึงการประดิษฐ์อย่างเดียว อันนี้คืออนุสิทธิบัตรนะคะ ซึ่งคุ้มครอง หก ปีค่ะ หก ปี แต่สามารถต่ออายุ ต่ออายุได้นะคะ สองครั้ง อืม ต่ออายุได้สองครั้งนะคะ ครั้งละสองปี อืม ก็รวมเป็นสิบปี รวมทั้งหมดแล้วอะ ก็คุ้มครองอยู่สิบปีนะคะ ต่ออายุได้สองครั้ง ครั้งละสองปีนะคะ ก็คือครั้งที่หนึ่งเนี่ย ครั้งแรกที่ไปจดก็คือหกปีเนาะ สมมติครบหกปีไปต่ออายุก็ได้อีกสองปี ครบสองปีนี้ก็ไปต่ออายุอีกสองปี ก็เป็นคุ้มครองทั้งหมดสิบปี แต่ถ้าหกปีเนี้ยเราไม่ต่ออายุก็จะอยู่แค่ตรงนี้นะคะ อยู่แค่หกปีนะคะ ต่อมาค่ะ เครื่องหมายทางการค้า เครื่องหมายทางการค้าก็คือโลโก้ ตราสัญลักษณ์ อะไรต่างๆที่เป็นแบรนด์ของผลิตภัณฑ์หรือบริการต่างๆนะคะ อันนี้ครูยกตัวอย่างของโลโก้ Adidas นะคะ ก็เป็นเราเรียกว่าเครื่องหมายทางการค้า พวกนี้นะคะ เป็นเครื่องหมายทางการค้า ชื่อทางการค้าอ่ะ ชื่อทางการค้าก็คือชื่อบริษัท ชื่อร้านค้า ชื่อ อ่า แบรนด์ ตัวนี้เราเรียกว่าชื่อทางการค้านะคะ ความลับต่อมาความลับทางการค้าค่ะ ความลับทางการค้า ก็คือเป็นความลับที่ เอ่อ เรียกว่าจดนะคะ จดเป็นความลับทางการค้าไว้ เอ่อ จะเรียกว่าอะไร เป็นข้อมูลที่แบบเราจะจดเป็นความลับ อย่างเช่น สูตรอาหาร สูตรการผลิตสินค้า สูตรการผสมผสานอะไรต่างๆ ไปจดเป็นความลับเพื่อไม่ให้บริษัทอื่นๆลอกเลียนแบบนะคะ เราก็เรียกว่าความลับทางการค้า แผนผังภูมิวงจรรวม ตัวนี้นะคะก็หมายถึงการจัดทำแผนผังแผนภูมิวงจรไฟฟ้าต่างๆ เช่น ที่เราจะรู้จักในคอมพิวเตอร์ค่ะ ก็คือ ซี พี ยู ในคอม ตัวนี้ก็จะมีบริษัทหลายๆบริษัทใช่ไหม ที่เรารู้จักกันแพร่หลายตอนนี้ก็คือมีบริษัท Intel นะ ใช่ไหมคะ แล้วก็มีอีกบริษัทหนึ่ง เอ เอ็ม ดี นะ มี เอ เอ็ม ดี Intel เอ เอ็ม ดี ที่ครูได้ยินชื่อบ่อยๆ แต่ถ้าบริษัทอื่นครูไม่แน่ใจว่ามีบริษัทอื่นไหมนะคะ ตอนนี้ก็มี อ่า เอ เอ็ม ดี กับ Intel เอ เอ็ม ดี เนี่ย คนที่เล่นเกม คนที่ทำงานกราฟิกจะรู้จัก อ่า เพราะว่า เอ เอ็ม ดี จะเหมาะกับคนเล่นกราฟิกเยอะๆ นะคะ หรือถ้าในโทรศัพท์เนี่ย นักเรียนก็จะรู้ในรูปแบบของ iOS Android ใช่ไหม อืม กลัวเขียนไม่ถูกนะคะ อ่ะ Android นะคะ iOS หรือ Android iOS ก็จะอยู่ในของ Apple อย่างเดียว ตัว Android เนี่ย ก็จะเหมือนเป็นบริษัท Android ที่บริษัททำโทรศัพท์เนี่ย มาซื้อ มาซื้อ ซี พี ยู Android เนี่ยค่ะ ไปชิป Android เนี่ย ไปใส่ใน ในโทรศัพท์ เพื่อให้โทรศัพท์ทำงานได้นะคะ ก็ ก็บริษัท ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ ที่ใช้ Android นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ สุดท้าย สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์คืออะไร สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ก็คือสิ่งที่เป็นแหล่งกำเนิดนะคะ บ่งชี้ว่ามันเป็นแหล่งกำเนิด หรือเป็น เป็นสิ่งที่ใช้เรียกแทนสถานที่นั้นๆนะคะ ภูมิศาสตร์นั้นๆ อย่างเช่น ถ้าพูดถึงภาคอีสาน สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของภาคอีสานก็คือข้าวเหนียว ใช่ไหมคะ ข้าวเหนียวส้มตำ หรือเป็นผลไม้ก็ได้ ที่บอกว่าถ้ามีผลไม้ตัวนี้ต้องนึกถึงจังหวัดนี้เท่านั้น ผลไม้ตัวนี้ต้องนึกถึงประเทศนี้เท่านั้น อะไรเงี้ย หรือสัตว์ หรือ ผลิตภัณฑ์ต่างๆ หรือแม้แต่สถานที่ธรรมชาติต่างๆ นะคะ เราเรียกว่าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ตัวเนี้ยทั้งหมดทั้งมวล เจ็ด อย่างเนี่ยค่ะ เราเรียกว่าทรัพย์สินทางอุตสาหกรรมนะคะ แต่ว่าต้องไปจดนะ ถ้าไม่อยากให้คน คนลอกเลียนแบบของเราไปจดเป็นเครื่องหมายการค้า ไปจดเป็นชื่อทางการค้า จดเป็นความลับนะคะ ไปจด ต้องเป็นไปจดเป็นทรัพย์สินทางอุตสาหกรรม ทุกอย่างต้องไปจดเป็นทรัพย์สินทางอุตสาหกรรมนะคะ ต่อมาลิขสิทธิ์ทรัพย์สินทางอุตสาหกรรมเสร็จแล้วนะ ลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์มีอะไรบ้างนะ ลิขสิทธิ์ก็มีวรรณกรรม วรรณกรรมคือ เอ่อ งาน นิพนธ์งานเขียนงานอะไรทุกอย่างทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือการ์ตูนหนังสือเรียนหนังสือบทประพันธ์ เอ่อ หนังสือสอนเขียนโปรแกรมอะไรต่างๆที่เป็นเล่มอะค่ะ นะคะ รวมถึงที่เป็นออนไลน์ด้วยนะ ที่แบบอ่านหนังสือออนไลน์อะไรพวกเนี้ยนะคะ ก็เราเรียกว่างานวรรณกรรม นะคะ ต่อมางานศิลปกรรม งานศิลปกรรมเนี่ย นะคะ ก็เป็นงานกลุ่มศิลปะ จิตรกรรม ประติมากรรม สถาปัตย์ งานภาพถ่าย งานพิมพ์ ภาพต่างๆนะคะ เรา เราเรียกว่าศิลปกรรม ดนตรีกรรม ดนตรีกรรมก็คืองานเพลงที่เกิดจากการเรียบเรียงขับร้องบรรเลงเนี่ยค่ะ ที่ ที่เป็นดนตรีนะคะ ทำนองก็ด้วยนะ ทำนองเพลงก็คือดนตรีนะคะ ดนตรีกรรม เป็นลิขสิทธิ์ด้านดนตรีกรรม ลิขสิทธิ์ด้านนาฏกรรม นาฏกรรมก็คือท่าร่ายรำค่ะ ท่าเต้น ท่าร่ายรำ การเคลื่อนไหว ละครใบ้อะไรพวกเนี้ยนะคะ คือท่าทาง นาฏกรรมนะคะ คือท่าทาง ลิขสิทธิ์ทางท่าทาง นะคะ ภาพยนตร์ ต่อมาภาพยนตร์ค่ะ ภาพยนตร์ก็คือการ เอ่อ อันเนี้ยก็คือ ภาพยนตร์ที่เราเห็น การบันทึกภาพลงอุปกรณ์อะไรพวกนี้ค่ะ ที่ออกมาเป็นภาพยนตร์ให้เราดู ก็เป็นลิขสิทธิ์นะคะ เป็นด้านลิขสิทธิ์ โสตทัศนวัสดุ โสตทัศนวัสดุเนี่ยก็จะเป็น เอ่อ อุปกรณ์ที่บันทึกภาพนะคะ ที่ใช้เล่นซ้ำ อันนี้ครูยกตัวอย่างแผ่นซีดี ไม่แน่ใจว่าปัจจุบันมีอยู่หรือเปล่านะคะ โสตทัศนวัสดุก็คือพวกอุปกรณ์ที่สามารถนำมาเล่นซ้ำได้ นะคะ สิ่งบันทึกเสียงก็คือการ ก็คือเสียงพูด เสียงร้องเพลง เอ่อ เสียงทุกอย่าง เสียงนกร้อง เวลานักเรียนไปบันทึกเสียง เสียงนกร้อง บันทึกเสียงธรรมชาติ เอ่อ เสียงต่างๆนานาค่ะ ก็ ก็สามารถจดเป็นลิขสิทธิ์ได้นะคะ งานแพร่เสียงแพร่ภาพ ก็คืองานนำเสนอแพร่เสียงแพร่ภาพตามช่องทางวิทยุ อ่า ทีวีโทรทัศน์ที่ออกสู่สาธารณชนนะคะ อย่างเช่น อ่า ลิขสิทธิ์ ฟุตบอล เคยได้ยินไหมคะ นั่นเนี่ยจะ จะเคยคนที่ดูชอบดูบอล จะติดตามแบบว่า ถ้าดูบอลต้องดูช่องนี้ ช่องนี้เท่านั้น เพราะว่าช่องนี้ได้ลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์บอล หรือลิขสิทธิ์รายการต่างๆ I Can See Your Voice ใช่ไหม I Can See Your Voice เนี่ยก็ต้นกำเนิดมาจากต่างประเทศ ซึ่งไทยก็ไปซื้อลิขสิทธิ์มา แล้วก็มาทำเป็นเป็นรายการในรูปแบบของไทยแลนด์นะคะอันนี้ก็เรียกว่าลิขสิทธิ์ด้านงานแพร่เสียงแพร่ภาพ แต่ถ้าประเทศไทยมาทำโดยที่ไม่ไปซื้อลิขสิทธิ์ทำเลย อันนี้ก็ผิดนะคะ ต่างชาติสามารถฟ้องเราได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีงานอื่นๆอีกนะคะ ในแผนกวรรณคดีวิทยาศาสตร์ศิลปะ พวกนี้เป็นลิขสิทธิ์ สังเกตไหมคะ นักเรียนสังเกตไหมว่า ทรัพย์สินทางอุตสาหกรรมกับลิขสิทธิ์แตกต่างกันยังไง ง่ายๆเลยนะคะ ให้เรียน อันนี้คือเป็นแบบจำง่ายๆ แต่แต่ก็ต้องบางทีมันก็มันก็รวมรวมกัน แต่ว่าให้จำหลักง่ายๆ ทรัพย์สินทางอุตสาหกรรม คือทุกอย่างที่เกี่ยวกับธุรกิจ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับธุรกิจ เป็นทรัพย์สินด้านอุตสาหกรรม สังเกตไหม สิทธิบัตร อนุสิทธิบัตร เครื่องหมายทางการค้า ชื่อทางการค้า ความลับทางการค้า แผนแผนผังภูมิวงจรรวม แบบผังภูมิวงจรรวม สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ พวกนี้เป็นด้านอุตสาหกรรมนะคะ ส่วนลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์ก็เป็นด้านสื่อบันเทิง การศึกษา การบันเทิงต่างๆ อันนี้ก็จะบางทีก็จะรวมในอุตสาหกรรมด้วยใช่ไหม เพราะว่าภาพยนตร์เนี่ยก็ไปขายเป็นอุตสาหกรรมเหมือนกัน แต่ว่าให้ให้เราดูภาพรวมๆว่าพูดถึงเรื่องการศึกษาความบันเทิง เห็นไหมคะ ศิลปะงานศิลปะความบันเทิงอะไรพวกนี้นะ จะเป็นลิขสิทธิ์ อันนี้หลักการจำง่ายๆนะคะ หลักการจำนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ มีประมาณนี้ มีนักเรียนคนไหนอ๋อครูชิน <laughs> ชินกับการสอนนักเรียน ไม่ใช่นะคะ อันนี้คือสอนคนเดียว ลืม อ่ะ โอเค ก็หวังว่านักเรียนจะเข้าใจนะ ถ้าไม่เข้าใจหนูก็ เอ่อ วน วนดูคลิปครูซ้ำๆเอานะคะ วนดูคลิป หรือถ้าไม่เข้าใจยังไงก็สามารถถามกันได้นะคะ ในช่องทางการติดต่อที่ที่เรามีร่วมกันนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ